นักวิทยาศาสตร์จากบริษัท Colossal Biosynthesis ในรัฐเท็กซัส ประสบความสำเร็จในการชุบชีวิตหมาป่า direwolf สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ 13,000 ปีก่อน และเป็นที่รู้จักกันในซีรีส์ดังอย่าง Game of Thrones ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยใช้เทคโนโลยีพันธุ์วิศวกรรมขั้นสูง ผสมผสานระหว่าง DNA จากฟอสซิลโบราณกับยีนของหมาป่าสีเทา ซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดในปัจจุบัน ลูกหมาป่า direwolf ทั้ง 3 ตัว มีชื่อว่าโรมูลุส ลีมัส และคาลิซี ได้ถือกำเนิดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยวิธีการโคลนนิ่งผ่านกระบวนการ Somatic Cell Nuclear Transfer ซึ่งนำเซลล์ DNA อายุ 13,000 ปีจากพื้นที่ในรัฐโอไฮโอ และกระดูกหูอายุ 72,000 ปีจากรัฐไอดาโฮ มาผสมในเซลล์ไข่ของแม่สุนัขตัวแทน ก่อนนำไปฝังในครรภ์เพื่อให้กำเนิดลูกหมาป่าที่สมบูรณ์ ทั้ง 3 ลูกหมาป่าขณะนี้อาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติขนาดกว่า 2,000 เอเคอร์ ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ประจำกว่า 10 คนตลอด 24 ชั่วโมง ทางด้าน CEO เบนแลมระบุว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิต โดยบริษัท Colossal ยังตั้งเป้าฟื้นคืนชีพสัตว์สูญพันธุ์อื่นๆอีก เช่น เสือแทสเมเนียน นกโดโด และแมมมอธขนยาวในอนาคตอีกด้วย